สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักของป้านาทุกคนค่ะ คลิปนี้มารีวิวเหรียญและธนบัตรที่ เอฟ ซี ส่งมาขายนะคะ มาลุ้นกันค่ะว่า เอฟ ซี ส่งอะไรมาบ้างอ่ะ เอากล่องออกไปก่อนนะ ไม่มีอะไรค่ะ ของมีแค่นี้นะคะ เนี่ยค่ะ มีอยู่แค่นี้จริงๆ มีเพียงแค่นี้ก็ส่งได้ ขออภัยเลขที่บัญชีค่ะ มีเพียงแค่นี้ก็ส่งได้นะคะ อันนี้ก็ห่อทิชชู่มาอย่างดีเลยห่อเนี่ยค่ะซับมาอย่างดีเลยกันกระแทกค่ะ น่ารักมาก เหรียญยี่สิบบาทนะคะ หยิบเหรียญไหนมาคุยเหรียญนั้นเลยก่อนเนาะ บอกเลย ไม่ต้องไม่ต้องเอ่อให้เสียเวลามากมาย เหรียญยี่สิบบาทที่ระลึกที่เป็นนิกเกิลนะคะ แบบนี้เลย นิกเกิลยี่สิบบาทที่ระลึก ไม่รับซื้อนะอันนี้สิบบาทค่ะ อันนี้ยี่สิบ ยี่สิบนิกเกิลไม่รับซื้อนะคะ รับแลกยี่สิบบาทเท่าหน้าเหรียญ แต่ส่วนเหรียญนิกเกิลให้สิบสามบาท ไปแล้วมันจะไปปรับลดทำเหลือสิบบาทละ เอ้ยสิบสองบาทยังไม่ได้ทำ เดี๋ยวจะทำละ เหลือสิบสองบาท เพราะขายยากนะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญที่ระลึกห้าบาท เหรียญห้าบาทที่ระลึกห้าสิบพรรษา ห้าสิบพระชนพรรษาในหลวงรัชกาลที่เก้าเหรียญนี้รับซื้อเหรียญละเจ็ดบาท แต่ถ้าจริงๆอ่ะเหรียญไม่สวยแบบนี้ปกติจะไม่รับหรอกแต่ก็มาแล้วก็เอานะคะ ไหนๆก็เขาตั้งใจส่งขายเนาะก็รับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญพระสยามเทวาธิราชนะคะ สวย เหรียญนี้หนึ่งร้อยบาท จริงๆอ่ะป้านาฏตีราคาน่ะ จริงๆขายขายไม่ได้หรอกเหรียญรุ่นนี้นะคะ แต่ป้านาฏก็ตีราคาให้เขาไปหนึ่งร้อยบาท บางทีบางครั้งอ่ะที่ป้านาฏให้ราคาไปอ่ะ บางทีป้านาฏเขาเห็นใจเห็นใจคนคนขายอะค่ะ บางอย่างขายไม่ได้ แต่บางอย่างก็อาจจะบวกได้อะไรประมาณนี้แล้วก็ถัวเฉลี่ยให้ไป ให้ไปหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยทั้งที่อาจจะขายได้ไม่ถึง อย่างเหรียญนี้ก็เช่นกัน เนี่ย อันนี้ป้านาฏก็ไม่รู้ราคา แต่ด้วยความที่ เอฟ ซี เขาต้องการขาย ค่ะ เขาก็ส่งมาป้านาฏก็นี่แหละค่ะ ก็ตีราคาให้ แต่อย่างเหรียญต่างประเทศนะป้านาฏไม่รู้ราคาจริงๆเขาส่งมาเพราะเยอะเนาะเหรียญต่างประเทศเขาเยอะ ถ้าเราตีมั่วไปเขาก็จะเอาราคาที่เราตีให้นะมาเป็นบรรทัดฐานรุ่นต่อไปอะไรเงี้ยค่ะ นะคะ เนี่ยเหรียญบอกอีกรอบนึงนะคะ เหรียญหนึ่งบาทที่ระลึกนะคะ เหรียญที่ระลึกที่เป็นนิกเกิลแบบนี้นะคะ ที่ชนิดราคาหนึ่งบาท รับซื้อเหรียญละสี่บาท ส่วนเหรียญห้าบาทที่ระลึกที่เป็นนิกเกิลนะคะ รับซื้อห้าบาทรับซื้อเจ็ดบาทสิบบาทที่ระลึกที่เป็นนิกเกิลรับซื้อเหรียญละสิบสามบาทเหรียญยี่สิบบาทที่ระลึกที่เป็นนิกเกิลแบบนี้ค่ะไม่รับซื้อค่ะให้แลกเท่าหน้าเหรียญนะคะ ตามนี้ค่ะชัดเจนที่สุดเลยไม่ได้รับอะไรไม่รับอะไรไม่ได้จะบอกเลยนะคะ ค่ะมาดู ธนบัตรกันต่ออันนี้เหรียญเก็บไว้ก่อนข้างบนขึ้นไปอันนี้จะเป็นธนบัตร ค่ะ มาดูกันนะคะธนบัตรมีธนบัตรอะไรบ้าง เอฟ ซี เขาส่งมา อึ๊บเดี๋ยวจะให้ดูข้อมูล ปิดเบอร์ ปิดเบอร์บัญชีนี่เขาทำรายการมาเห็นไหมคะเหรียญละร้อยร้อยร้อยสามเหรียญ สิบสามบาทนี่คือเหรียญสิบบาทยี่สิบบาทคือแรกเนี่ยห้าบาทคือเจ็ดบาทเงี้ยค่ะอันนี้เป็นแบงค์ค่ะแถวล่าง แถวล่างนี้เป็นแบงค์อ่ะมาดูกัน อันนี้ก็คือแลกหน้าแบงค์นะคะหนึ่งร้อยบาท ธนบัตรที่ระลึกการนำธนบัตรออกใช้ครั้งแรกค่ะ ทำธนบัตรออกใช้ครั้งแรกในสมัยรัชกาลที่ห้า ครบรอบหนึ่งร้อยปีในสมัยรัชกาลที่เก้าเพราะฉะนั้นจึงมีสองรัชกาลรัชกาลที่ห้ากับรัชกาลที่เก้านะคะเลขนะคะความหมายของเลขหนึ่งก็คือ เป็นเลขแรกของ ของตัวเลขเนาะเลขหนึ่ง เสร็จแล้วก็กอไก่ เอ๊ะหนึ่งกอศูนย์สิศูนย์กออันนี้เขาเป็นหนึ่งอ่าอันนี้หมวดที่สองละ จะต้องเป็นศูนย์นะคะเลขแรกแล้วก็เลขกอไก่ก็พยัญชนะของไทยนะคะตัวแรกก็คือกอไก่แล้วก็จะมามีภาษาอังกฤษนะคะเลข เลขศูนย์ A จริงๆนะหมวดแรกจะต้องเป็นศูนย์ A ศูนย์กอไก่ค่ะ จะเป็นธนบัตรหมวดแรกนะคะการนำธนบัตรออกใช้ครั้งแรกเขาก็จึง จึงต้องเอาหมวดแรกขึ้นมาเป็นที่ระลึก สมัยนั้นนะคะภาษาที่ใช้กันนะคะเป็นยุค เขาเรียกอะไรนะปนักจำไม่ผิดเอยจำไม่ผิดจำไม่ได้อะไร เนี่ยค่ะ ที่ภาษาเอามาลายู <laughs> ภาษามาลายูยุคมาลายู ฟุ้งฟุ้งเฟืองรุ่งเรืองนะคะจะมีภาษาจีนภาษามาลายูภาษาอินเดียภาษา เนี่ยค่ะตามนี้เลยนะคะภาษาที่ที่คนที่เกี่ยวข้องประเทศที่เกี่ยวข้องกับบ้านเราอะค่ะที่เขาทำการค้ากับประเทศเรานะคะแล้วก็จะมีภาษานั้นเนี่ยค่ะเป็นธนบัตรที่ใช้ครั้งแรกเมื่อก่อนเขาเขียนว่าสัญญานะคะเขาเรียกเป็นหมายค่ะสัญญาสัญญาจะจ่ายเงินให้แก่ผู้นำธนบัตรนี้มาขึ้นเป็นเงินตราสยามเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ใช่เงิน เขาเขาไม่ได้เขียนว่าชำระหนี้ตามกฎหมายถ้าเป็นธนบัตรเขาจะเขียนว่าธนบัตรนี้ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายใช่ไหมคะอันนี้ครั้งแรกที่ออกเลยสัญญาคือออกออกออกแทนธนบัตร นำไปแล้วก็เอามาแลกได้ประมาณนี้ค่ะ สัญญาจะจ่ายเงินให้แก่ผู้ถือผู้นำธนบัตรนี้มาขึ้นเป็นเงินตราสยาม เราจะเรียกรุ่นนี้ว่ารุ่นสัญญาค่ะ รุ่นสัญญา แล้วถ้ามาเป็นรุ่นอ่ะอย่างปกติทั่วไปอ่ะรุ่นเนี่ยค่ะนะคะเขาจะตรงตรงสัญญาเขาจะไม่เขียนสัญญาแล้วเขาจะเขียนว่าธนบัตรนี้ชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย ดูตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะ ธนบัตร เป็นเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายนะคะ ลองสังเกตดูเนี่ยธนบัตรเป็นเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายก็คือใช้จ่ายได้ตามกฎหมายถูกต้องตามกฎหมาย ถ้าใครไม่รับ เอาเงินนี้ไปซื้อแล้วไม่รับนั่นแหละผิดกฎหมาย นะคะ เนี่ยค่ะ และอันแรกที่ออกมาครั้งแรกก็คือสัญญาเราจะเรียกว่ารุ่นสัญญานะคะ พอรุ่นอีกรุ่นหนึ่งออกมานะคะ รุ่นที่สองเขาเขียนว่าธนบัตรเป็นเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย ค่ะนั่นแหละแล้วก็จะมีว่ารุ่นสัญญา รุ่นสัญญาคือรุ่นแรกค่ะ แล้วก็มาอ่ะดูต่อ คุยกันเรื่องธนบัตร ธนบัตรที่ระลึก โอเค แล้วก็จะมีธนบัตรที่ระลึกมาอีกสองฉบับ แบงค์เจ็ดสิบกับแบงค์หกสิบแบงค์หกสิบนี้เขาจะมีปกสีเหลืองเนาะ เขาจะอ่าอันนี้ครองราชย์หกสิบปี ถ้าเป็นแบงค์หกสิบเขาจะมีสองแบบอีกแบบหนึ่งคือ คือสีน้ำตาลใบ สี่เหลี่ยม ด้านเท่านะสีน้ำตาล ธนบัตรรุ่นนั้นจะเป็นธนบัตรที่ระลึกครบรอบ ครบรอบหกสิบ ปีนะคะแบงค์หกสิบครบรอบหกสิบปีส่วนแบงค์นี้จะเป็นครองราชย์ครบหกสิบปีค่ะ เนี่ยค่ะครองราชย์ครบหกสิบปีเอ่อ ก็จะมีข้อความเขียนอยู่เนาะเนี่ยค่ะครองราชย์ครบหกสิบปีเขาก็จะบอก เป็นอ่านมองไม่เห็น มองไม่เห็นจริงนะคะ ที่ระลึกเนื่องในโอกาส จัดงานฉลองสิริราชสมบัติ ครบหกสิบปีนะคะ หกสิบแล้วก็อันนี้ก็คือเจ็ดสิบก็ก็เช่นกัน ครองราชย์เจ็ดสิบ เนี่ยข้อความจะมีเขียนไว้ว่าที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสฉลองสิริราชสมบัติครบเจ็ดสิบปี เก้ามิถุนาสองห้า ห้าเก้าอันนี้ก็เขาจะเขียนวันที่ไว้ไหมเขียนสิ พุทธศักราชสองห้าสี่เก้าเพราะข้ามมาปีหนึ่งเนาะแล้วก็มีธนบัตรอ่ะอันนี้ก็จะมีที่ระลึก สองใบนี้นะคะก็จะอีกใบนึงก็เป็นที่ระลึกใบก็เป็นปกติแบบที่สิบสองเป็นแบบสุดท้าย เพราะฉะนั้นทุกคนเก็บ ทุกบ้านมีแน่นอนแบงค์นี้นะคะแบงค์นี้ทุกคนมีทุกบ้านมีเพราะว่าเป็นธนบัตรรุ่นสุดท้ายทุกคนก็จะเก็บต่อต่อจากรุ่นนี้ก็จะมาเป็นเหรียญปีสามหนึ่งนะคะอันนี้ก็จะเป็นปกตินะคะหมุนเวียนปกติส่วนอันนี้ก็จะเป็นเนี่ยค่ะจะมีตัวหนังสือสีแดงที่เขียนไว้นะคะหนึ่งร้อยยี่สิบปีกระทรวงการคลัง วันที่สิบสี่เมษายนพุทธศักราชสองห้า สามแปดค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบปีกระทรวงการคลังเป็นแบงค์ที่ระลึก แต่ไม่ค่อยได้รับความนิยมมากนักนะคะรุ่นนี้เนื่องจากที่ว่า เป็นธนบัตรที่ ผลิตมาเยอะ ค่ะเป็นธนบัตรที่ผลิตมาเยอะ จึงไม่มีไม่ไม่ไม่ราคาไม่สูง เป็นธนบัตรที่ทุกบ้านมีทุกคนมีจริงๆนะคะทุกคนมีจริง ทุกคนมีทุกบ้านมีแล้วส่วนมากที่มีกันก็คือจะมีรอยพับ เพราะส่วนมากจะใส่กระเป๋ากันไม่ใช่ไหมคะใส่กระเป๋าตังค์ค่ะจะมีรอยพับ ถ้ามีรอยพับนะคะจะขายต่อไม่ได้เป็นนั้นไม่รับซื้อค่ะเพราะว่าเขาผลิตเยอะเนาะแบบนี้ที่ยกแหนบเลยที่เป็นเป็นแหนบเป็นลูกอะ่ะยังมีเยอะอยู่ค่ะ ยังหายังหาได้เนาะ จึงถ้ามีรอยพับก็จึงขายไม่ได้เก็บไว้ให้ลูกหลานดูได้ค่ะแต่ซื้อขายกันไม่ได้นะคะ อันนี้ก็ไม่ไม่มีราคาแลกหน้าแบงค์ หนึ่งร้อยก็แลกหนึ่งร้อย หกสิบก็แลกหกสิบเจ็ดสิบก็แลกเจ็ดสิบนะคะไม่ไม่มีไม่มีปกถ้ามีปกอันนี้ก็จะรับที่เจ็ดสิบบาท อันนี้ก็แลกหน้าแบงค์นี่ก็แลกหน้าแบงค์ใครจะมาแลกป้านาก็ให้แลกป้านาให้แลกเท่าหน้าแบงค์เหมือนกับที่ป้านารับไว้ค่ะ จะเป็นอะไรที่ ราคาบวกไม่ได้แบงค์นี้ป้านาเคยขายสามร้อยกว่า ค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันเคยขายสามร้อยกว่า แต่ปัจจุบันขายไม่ได้